สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะโคบี้ไบรอันเนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม แอล เอ ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของโคบี้ไบรอันเลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม แอล เอ Lakers จริงๆ
อืม
ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ไลน์ แอด หรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบๆลีกกันค่ะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวาน
เราไปดูเกมที่ยอดเยี่ยมนะครับของ New Orleans Pelicans ในการเดินทางไปเยือน Orlando Magic ครับ เมื่อวานนี้ New Orleans Pelicans มีเกมบุกเกมรับที่ดีอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับ แม้ว่าในช่วง quarter แรกเนี่ยทั้ง สอง ทีมจะต่อสู้กันได้อย่างสนุกสูสี แต่พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่ สอง เท่านั้นแหละแบรนดอน อินแกรมกับ zion williamson เริ่มเดินเครื่องครับ แต้มก็ค่อยๆ ห่างไปเรื่อยๆ ผู้เล่นตัวจริงทุกคนนะครับของ New Orleans Pelicans ยกเว้นลอนโซบอลเพียงคนเดียวยิง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคน แม้ว่าลอนโซบอลจะยิงไม่ดีแต่เขาก็ยัง assist สร้าง play สร้างจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีทำให้เมื่อวาน New Orleans Pelicans ครับขยี้ Orlando Magic เละเทะเลยครับ สามสิบห้า แต้ม ถือเป็นชัยชนะที่มากที่สุดนะครับของ New Orleans Pelicans ในฤดูกาลนี้ เกมเมื่อวานถือเป็นเกมแรกนะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของ Zion Williamson ที่ได้เจอกับ Orlando Magic เนื่องจากก่อนหน้านี้ในฤดูกาล rookie ของเขาเนี่ย Zion Williamson ไม่มีโอกาสได้ลงทำการแข่งขันเจอกับ Orlando Magic ครับ เมื่อวานลงไปเพียง ยี่สิบสาม นาทีเท่านั้นกดไป ยี่สิบสาม แต้ม เรียกว่าสบายๆครับ แล้วก็ออกไปนั่งพักทำให้ร่างกายเนี่ยยังคงสด เขาบอกว่าเกมหน้าที่ต้องเจอกับ San Antonio Spurs ครับเขาจะทำทุกวิถีทางครับที่จะทำให้ New Orleans Pelicans ชนะให้ได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ พวกเขาต้องการเข้าสู่ Playoff ให้จงได้ครับ นั่นหมายความว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ย New Orleans Pelicans เหลืออีก สิบสาม เกมนะครับ พวกเขาต้องชนะให้ได้มากที่สุดครับ ตอนนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยตามทีมอันดับ สิบ อย่าง Golden State Warriors อยู่ สาม เกม แม้ว่าจะยากแต่ยังมีโอกาสครับ ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับ สิ่งที่น่าสนใจเมื่อวานอีกจุดหนึ่งครับ นั่นคือหัวหน้าโค้ชทั้ง สอง ทีมนะครับ อย่างสแตนแวนกันดี้กับสตีฟคลิฟฟอร์ด ทั้ง สอง คนเนี่ยย้อนกลับไปในสมัยที่สแตนแวนกันดี้เขายังเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับ Orlando Magic ในยุคที่เข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ทั้ง สอง คนเนี่ยเคยทำงานร่วมกันนะครับ ตอนนั้นสตีฟคลิฟฟอร์ดเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับสแตนแวนกันดี้ครับ แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกเนี่ยนั่นคือสมัยที่เจฟแวนกันดี้น้องชายของสแตนแวนกันดี้เขาเป็นหัวหน้าโค้ชที่นิวยอร์กนิกส์เขาได้จ้างสตีฟคลิฟฟอร์ดเนี่ยนะครับเป็นทีมแมวมองครับของนิวยอร์กนิกส์หลังจากนั้นก็มาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับเจฟแวนกันดี้แล้วทั้งคู่ก็ย้ายตามกันไปอยู่ที่ฮิวสตัน rockets ครับเรียกว่าสตีฟคลิฟฟอร์ดกับตระกูลแวนกันดี้เนี่ยมีความผูกพันกันมากนะครับทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับสแตนแวนกันดี้เนี่ยเขาพูดชื่นชมสตีฟคลิฟฟอร์ดมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในฐานะเพื่อนเพื่อนร่วมงาน หรือจะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพก็ตามครับ
เราไปต่อกันที่ San Antonio Spurs รับการมาเยือนของ Detroit Pistons ค่ะ เป็นเกมที่ Spurs ทำได้ดีทั้งเกมรุกเกมรับ และก็ยิง สอง ยิง สาม คะแนนในเกือบ ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะพักตัวหลักอย่างเดชอนเต้โมเร่ค่ะ แล้วก็แพตตี้มิลเนื่องจากเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติด รวมไปถึงตัวสำคัญอย่างเดมาเดโรซาเนื่องจากมีอาการเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาขวาค่ะ ทางทีมเนี่ยก็ให้พักไปก่อนเพื่อเป็นการเฝ้าระวัง แต่เขาก็สามารถเอาชนะ Detroit Pistons ด้วยเกมที่เหนือกว่าค่ะ และก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนในฤดูกาลนี้สำหรับเกมนี้ค่ะเดมาเดโรซาเนี่ยก็ได้เจอกับโค้ชเก่าอย่างดเวนเคซี่นะคะที่เป็นโค้ชตั้งแต่อยู่ที่ Toronto Raptors ค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยผูกพันกันมากร่วมดีใจแล้วก็ร่วมเสียใจมาด้วยกัน
ครับ
และในปีที่ดเวนเคซี่เนี่ยได้รางวัลโค้ชแห่งปีค่ะในปีนั้นเนี่ยเขาถูกไล่ออก แล้วก็เป็นช่วงจังหวะเดียวกันกับที่เดมาเดโรซาเนี่ยเทรดมาอยู่ที่ซานแอนโทนิโอสเปอร์สแลกกับคาวายเลเนอร์ดค่ะ เจอกันวันนี้นะคะ หลังจากจบเกมเนี่ยก็มีการทักทายกันแล้วก็กอดกันค่ะ
เราไปต่อกันที่ชิคาโกบูลส์นะครับรับการมาเยือนของชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตในเกมเมื่อวานในชิคาโกบูลส์ต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่งครับและพวกเขาก็สามารถทำได้ได้เกมที่ยอดเยี่ยมของนิโคลาวูสวิชครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มใต้แป้นการ rebound เมื่อวานเขาโดดเด่นจริงๆประกอบกับการยิงที่มีประสิทธิภาพช่วยทำแต้มได้เป็นอย่างดีครับของโคบี้ไวท์แล้วก็แตเดียสยังในฐานะตัวสำรองก็เลยทำให้ชิคาโกบูลส์สามารถเอาชนะไปได้อย่างที่ต้องการในเกมเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าบูลส์ออกตัวได้ดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายการแอสซิสต์ให้กันและกันเนี่ยทำให้การยิงแต่ละคนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นทีมเนี่ยสามารถครองโมเมนตัมของเกมได้ตั้งแต่หัววันเลยชัยชนะเมื่อวานครับทำให้ตั้งแต่ที่ทีมเนี่ยเทรดเอานิโคลาวูสวิชเข้ามาชัยชนะของพวกเขาคือหกเกมแพ้ไปสิบถือว่ายังไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ถือว่าดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และจริงๆเกมเมื่อวานเป็นเกมที่ห้าติดต่อกันแล้วนะครับที่ทีมของพวกเขายังคงไม่มีแซค ลาวีนเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยยังอยู่ในโควิด สิบเก้า โปรโตคอลครับยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ต้องรอประสานงานกับทาง เอ็น บี เอ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการตรวจจนกว่าทีมทีมเนี่ยจะเคลียร์นะครับแต่เขาก็ต้องทำการซ้อมทำการฟิตร่างกายก่อนที่จะกลับมาทำการแข่งขันได้จนกว่าจะถึงตอนนั้นครับงานของชิคาโกบูลส์เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆจริงๆเรามาติดตามชมกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่าฤดูกาลนี้ลุ้นหนักกว่าที่คิดจริงๆครับ
เราไปต่อกันที่อาการบาดเจ็บของเดนนี่อาฟเดียค่ะ rookie draft อันดับ เก้า ของ Washington Wizards ในเกมที่เจอกับ Golden State Warriors หลังจากที่ทำ เอ็กซเรย์ แล้วก็ เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะ ผลปรากฏว่าเขามีรอยร้าวที่ส่วนปลายของกระดูกน่องค่ะ ที่ต่อกับข้อเท้าเป็น hairline fibula fracture นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำการผ่าตัดแต่ต้องพักฟื้นอย่างน้อย สิบสอง สัปดาห์หรือประมาณ สาม เดือน เลยทำให้ฤดูกาลนี้ของเขาค่ะ สิ้นสุดลงสำหรับฤดูกาลนี้ค่ะ เขาลงทำการแข่งขันทั้งหมด ห้าสิบสี่ เกม ในช่วง สิบห้า เกมหลังสุดเนี่ยเป็นตัวจริงยาวๆไปเลยนะคะ ต้องจบฤดูกาลแบบนี้ค่ะ น่าเสียดายแทนเจ้าตัวแล้วก็ทีมมากๆเลยค่ะ
อืม
แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยค่ะ ขอให้ฟื้นฟูร่างกายและพร้อมสู้ศึกกันใหม่ฤดูกาลหน้า
เราไปต่อที่ข่าวเศร้าของวงการบาสนะครับ Terrence Clarke นักบาสจากมหาวิทยาลัยเคนตักกี้ครับเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์นะครับในวัย สิบเก้า ปี บริเวณตอนเหนือของลอสแองเจลิสครับบริเวณเล็กซิงตันซึ่งตามรายงานเนี่ยตัวเขาก็ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับก็เป็นไปได้ที่เจ้าตัวเนี่ยอาจจะกระแทกกับพวงมาลัยหรือกระแทกกับกระจกแล้วก็เสียชีวิตลงระหว่างทางที่กำลังไปโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งว่าในรถเนี่ยไม่มีใครโดยสารมาด้วยเขาทำการแยกย้ายกับเพื่อนหลังจากที่ทำการซ้อมเสร็จถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความช็อกให้กับวงการบาส เอ็น บี เอ ไปด้วยครับเพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยถือว่ามีความผูกพันกับนักบาส เอ็น บี เอ หลายคนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเพิ่งเซ็นสัญญากับบริษัทเอเจนซี่กีฬาชื่อดังนะครับอย่าง Klutch Sports บริษัทที่มี Rich Paul เนี่ยที่เป็นเพื่อนรักของ lebron James เป็นผู้บริหารใหญ่อยู่เขาเป็นเด็กที่เกิดและก็เติบโตที่เมืองบอสตันนะครับรู้จักกับเจสันเททัมเจเรนบราวน์เคมบ้าวอลเกอร์เป็นอย่างดี ทุกคนเนี่ยรักเด็กคนนี้มากนะครับ โดยเฉพาะบรอนนี่ james ครับลูกชายของ lebron james เนี่ยทั้งสองคนเคยเล่นร่วมกันในระดับมัธยมครับและสุดท้ายครับก็ต้องมาจากไปก่อนวัยอันควร น่าเสียดายมากๆนะครับฝันของเขาเนี่ยในการเล่นเข้าสู่ เอ็น บี เอ ขาดอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยทาง เอ็น บี เอ จะมีการ draft เกิดขึ้น ว่ากันว่าเขาจะอยู่ใน draft รอบแรกนะครับอันดับกลางๆเลยด้วยซ้ำถือว่าเป็นเด็กที่มีอนาคต และก็มีผลงานที่ดี แม้ว่าเราสองคนจะไม่เคยเห็นเขาเล่นนะครับแต่ตามรายงานของแมวมองทั้งหลายเนี่ยก็ให้เขาระดับ ห้า ดาวเลยนะครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดายแทนครอบครัวจริงๆครับขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
เราไปต่อกันที่ข่าวล่าสุดของ เอ็น บี เอ ร่วมกับ อี เอส พี เอ็น แล้วก็ Marvel ค่ะ ค่ายหนังซูเปอร์ฮีโร่ชื่อดังจับมือร่วมกันจัดค่ำคืนแห่งธีม Avenger ค่ะ ในเกมระหว่าง Golden State Warriors เจอกับ New Orleans Pelicans ในวันที่ สี่ พฤษภาคมเวลา หกโมงครึ่งตามเวลาของบ้านเราเพื่อนๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
อืม
ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่ากราฟิกในสนาม หรือว่าจะเป็นกราฟิกถ่ายทอดสด รวมไปถึงนักข่าวที่ทำข่าวในเกมนั้นเนี่ยจะมาในธีม Avenger หมดเลยค่ะโหเรามาดูสิคะเนี่ยว่าใครจะเป็นใคร
อืม
แต่ตูนว่า zion เนี่ยยังไงก็ต้องมาในธีมแธนอสผู้ทรงพลังแน่นอนค่ะ ส่วน stephen curry เนี่ยจะกัปตันอเมริกาหรือว่าไอออนแมนหรือว่าจะเป็นด็อกเตอร์สเตรนจ์ดีคะร่ายมนต์ค่ะ นี่ถ้าหากว่า New Orleans Pelicans ยังคงมีไอเซโทมัสนะคะ ตูนว่าต้องมาในธีมของแอนท์แมนแน่ ๆเลยค่ะ
อืม
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าใครจะมาใน character ไหนอ่ะคอมเมนต์มาคุยกับตูนด้านล่างเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยทาง เอ็น บี เอ เหลือเวลาอีกไม่ถึง หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะครับ จะเข้าสู่เวลาของ Play-off แล้ว ล่าสุดทาง San Antonio Spurs ครับที่เอาชนะ Detroit Pistons ในเกมเมื่อวานเนี่ยทำให้พวกเขาชนะเป็นเกมที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อยู่ในอันดับ เก้า ในพื้นที่ Play-in ก็เลยทำให้ สอง ทีมนะครับ อย่าง Minnesota Timberwolves ครับที่มีชัยชนะ สิบหก เกม และก็ Houston Rockets ที่ชนะทั้งหมด สิบห้า เกมเนี่ยไม่มีลุ้นเข้าสู่ Play-off อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง สอง ทีมเนี่ยเหลือการแข่งขันอีก สิบสาม เกม แล้วก็อีก สิบสอง เกม ต่อให้เขาทั้งคู่เนี่ยครับสามารถชนะในฤดูกาลที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็ตามเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าสู่พื้นที่ Play-in ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มี เอ็น บี เอ App นะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่า สอง ทีมนี้เนี่ยมีตัว O หมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ย out of playoff picture นะครับไม่มีลุ้นเข้าสู่ playoff แล้ว นั่นหมายความว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับทั้ง สอง ทีมเนี่ยลงทำการแข่งขันเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่าพวกเขาเนี่ยทำอย่างเต็มที่แล้วจริงๆ แต่ด้วยความที่ทีมเนี่ยเป็นรองทีมอื่นๆครับก็ต้องสร้างทีมกันต่อไป กระบวนการสร้างทีมก็คือ เอ็น บี เอ Draft เอ็น บี เอ Lottery อะไรพวกนี้เนี่ยแหละครับในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยนะครับจะมีการ draft lottery ครับเรามาลุ้นกันครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะได้อันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็ไปเข้าสู่การ draft ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับเรามารอติดตามชมกัน แต่อยากจะให้เพื่อนๆจับตามองนิดนึงนะครับอย่างที่บอกทั้ง สาม ทีมท้ายตารางครับไม่ต้องแย่งกันแพ้ ทั้ง สาม ทีมมีโอกาสเท่าๆกันครับในการคว้าหวย draft อันดับหนึ่งนั่นคือที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือสิทธิ์ draft ของ Minnesota Timberwolves ครับถ้าเกิดสมมุติว่าเขาหลุดจาก หนึ่งถึงสาม ไปเนี่ยนะครับเป็นอันดับ สี่ เป็นต้นไปเนี่ยสิทธิ์ draft อันนี้เนี่ยจะเป็นของ Golden State Warriors ทันทีนะครับจับตากันให้ดีๆครับในจุดนี้ของ Minnesota Timberwolves ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงเดือนสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเพลย์ออฟแล้วนะคะ โอ้โห ใกล้จะถึงเวลาตื่นเต้นแล้วค่ะ
ครับ
เราไปดูกันค่ะว่าตอนนี้ในลีกณขณะนี้ใครเป็นผู้นำของลีกในด้านใดกันบ้าง เริ่มที่การทำแต้มนะคะ นั่นก็คือ Stephen Curry ส มสิบเอ็ดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม การ rebound ค่ะคือคลินต์คาเพล่าที่ สิบสี่จุดเจ็ด ครั้งต่อเกม การ assist คือรัสเซลเวสต์บรูคค่ะที่ สิบจุดเก้า ครั้งต่อเกม การบล็อกคือไมล์สเทอร์เนอร์ สามจุดสี่ ครั้งต่อเกม การขโมยก็คือจิมมี่บัตเลอร์ สองจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม การยิง field goal สูงสุดรูดี้โกแบร์ หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์วงในเน้นๆ การยิง สาม คะแนน field goal ดีที่สุดตอนนี้คือโจอิงเกิลที่ สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์แต่การยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดในขณะนี้ก็คือ steph curry ที่ สองร้อยหกสิบสอง ลูก
และสุดท้ายครับอยากจะถามเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆร่วมกันโหวตครับเพราะว่าในเกมเมื่อวานเนี่ยโอ้โหมีการยัดห่วงงามๆอยู่ สาม play ครับเรามาเริ่มกันที่ play แรกครับเคลดอนจอห์นสันนะครับของซานแอนโทนิโอสเปอร์หลอกยิง สาม คะแนนใส่ rookie คิลเลียนเฮสครับของดีทรอยต์พิสตันแล้วก็ข้ามเข้าไป หนึ่งสอง ยัดห่วงโอ้โหยังหนักเลยครับตุ้มง้างด้วยขวาลูกนี้หนักมากๆครับเป็น poster jam ครับโอ้โหเราไปต่อที่ play ต่อไปครับชิคาโกบูลส่งเข้าประกวดครับการ์ดของพวกเขาโทมัสแซโตรันสกี้ครับข้ามเข้าไปแล้วก็ หนึ่งสอง ยัดด้วยขวาโอ้โหเหมือนลุยเข้าไปในฝูงรังแตนครับแต่ไม่กลัวครับตุ้มยัดลงไปงามจริงๆและ play สุดท้ายครับเกมเดียวกันนี้เองครับสกายมาไมล์สบริดเจตครับโอ้โห human highlight คนใหม่ของวงการบาส เอ็น บี เอ ครับจังหวะนี้ครับตัดเข้าไปแล้วเพื่อนส่งมาพอดีปั๊มขาคู่แล้วก็เงื้อยัดลงไปโอ้โห
อืม
หนักหน่วงมากๆครับจังหวะนี้เหมือนยัดให้เจ้าของทีมอย่างไมเคิลจอร์แดนเห็นนะครับบอกว่าผมยัดขนาดนี้เนี่ยให้สัญญารองเท้ากับผมไหมอะไรอย่างนี้ครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับ
อ่าฮะ อืม เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะสำหรับ character ของ Avenger ค่ะ ใครจะเป็น character ไหนบ้าง แล้วก็ สาม เพลงงามๆนะคะโหวตให้เพลงไหน คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ขอไลค์ด้วยนะจ๊ะ
ขอซับด้วยนะครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสู้ๆจากพวกเราทั้งสองคน นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ